สวัสดีค่ะ พบกับงานฟุตบอลประเพณียอวฟุตซอลยอวครับ ระหว่างทีมมอแดงและทีม
ไฮไฟ
เรามาดูกองเชียร์นะคะ ว่าฝ่ายไหนจะมากกว่ากัน ขอเสียงให้ไฟหน่อยค่ะ
ขอเสียงมออยแดงเองหน่อย
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ
ฝ่ายชนะ
จัดจัดจัด และทีมที่เป็นฝ่ายชนะได้แก่
มออยแดงเอง
เขามีใจ
จัดจัดจาดีดาดีดัดดัดดาดีดาดีดัดดัด
จัดจัดจัด จัดจัด
ขอเสียงกองเชียร์ไฮไฟว์หน่อยครับ
มึงบอกไอ้บุญนะ บุญนะมึงไม่เคยช่วยกูเลย กูบอกแล้วถ้ามึงให้กูชนะกูจะทำ part 3ลงถ้ามึงอยากดูอีก ครั้งหน้าให้กูชนะนะ ขอบคุณค่ะ